เสื้อพิมพ์ลายผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมเสื้ออก 42 ประมาณ 43 ไม่เกินนี้นะคะ คุณลูกค้าดีไซน์คอกลมนะคะ กระดุมจีนค่ะ คุณลูกค้า กระดุมปลดได้จริงค่ะ เอิญหลุดขออภัยด้วยนะคะ ทรงแขนนะคะ มีการตัดต่อผ้าพื้นนะคะ แล้วนำมาเย็บตีเกล็ดอะค่ะ นี่นะคะ ผ้าพิมพ์ลายเป็น ลายลูกไม้อะค่ะคุณลูกค้าดอกไม้อะค่ะ กระดุมจีนสีทองนะคะ ชายเสื้อ มีการ อัดพีชเบาๆนะคะคุณลูกค้าทรงไม่ได้เข้ารูปมากนะคะ รุ่นนี้จะ 42 นะคะแพทเทิร์นจะเป็น 42 นะคะ ความยาว 24 ค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ วงแขน 22 ค่ะคุณลูกค้าทรงแขนรุ่นนี้จะทรงปล่อยๆไม่ได้เข้ารูปนะคะ ใส่ทำงานได้นะคะใส่ได้หลายโอกาสค่ะทำมา3สีนะคะ สีที่เป็นนีใส่นี่คือสีขาวนะคะตัดแดงนะคะ สีดำค่ะสีดำตัดแดงสวยค่ะเป็นผ้าลายและสวย ด้านหลังค่ะคุณลูกค้า อก 42 นะคะรุ่นนี้อก 42 นะคะ สีออกน้ำตาลทองอะค่ะออกทองอะค่ะคุณลูกค้า กระดุม ทองเช่นเดียวกันค่ะเป็นกระดุมจีนทองนะคะ นี่นะคะ ทรงคอไม่แคบอะค่ะ แล้วก็มีการ อัดพิษเบาๆรอบ ช่วงใต้เอวนะคะ ลายผ้าสวยอะค่ะ การใส่ลายผ้านี่บางทีเป็นการช่วยพรางรูปร่างด้วยนะคะคุณลูกค้า สนใจสั่งซื้อนะคะ ลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่นะคะมีบริการเก็บปลายทางค่ะคุณลูกค้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะรุ่นนี้เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะรีบจับจองนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ